มากาาไปแล้วไม่้าผมดูดอนี่ลับดานี่ลับดานี่ <laughs> ตกงนี่ยังเป่น

นี่กี่คนเลยสิบุนี่นะโอเคโอเคโอ้ยจัี้นึกว่าอะรอะสวัสดีครับสวัสดีครับผมมาแล้วครับ วันนี้ทั้ง3,000คนนะครับเี่ยเี่ยเยีสามที่ฝ่ายพม่าคือไม่จันทร์ตัรายนะครับปนี27คนนะครับน้ำลงมาลงนะลูก

ก,ก,ก,ออกันนี่กันนี่สองตางนี่เออกันกันนี่กันตานี่เออ,อที่ระวังโดนเชือกนะเชือกนะข<ม>ยับขยับไปปุ่นกันเ้ยเ้อไปากาศดูดิดูดิดูดิูดินูดิิ Mó? Mó? bên này bên này bên này áo oh, áo oh, áo oh. cả mướp phôi cả mướp phôi ừ đây tiêu bên này rồi tiêu bên này chị hứa cầm thì nãy quá nhưng mà phải lên phải lên nào đâu